อ่าครับผมก็สวัสดีวันที่สามเมษายนนะครับ ครับห่างหายกันไปนานนะครับ เอ่อช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมานี่คือไม่ค่อยทำคลิปนะครับเพราะว่าเออผมอยู่ที่เอออุทัยอยู่ที่ชัยนาทพอดีไปทำงานนะครับไปทำก่อสร้างไปอะไรเงี้ยที่ฟาร์มหมูก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดี๋ยวนี้กลับมาบ้านแล้วครับก็เลยอ่ะ ที่ห่างหายกันไปนานก็จะมาทำคลิป อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างครับ อันดีก็ต้นไม้ครับโอหมอนไม่ไปไหนเลยต้นไม้อื่นมันขึ้น แบบมันกินมันขึ้นมาขึ้นแล้วมันก็แย่งอาหารนะครับกะเพราพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมเอามาโรยไว้ครับเพราะผมไม่อยากให้ดอกมันแน่ๆเดี๋ยว ผมค่อยแยกครับเนี่ยมีแตงโมด้วยแตงโม ก็เลยจับแยกกันอยู่ครับพอดูมันใหญ่มันโตขึ้นอย่างเงี้ยมันแย่งอาหารกันนะ พวกข้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนี่ให้ดูครับนี่ล่าสุด นี่ ข้าวไรเบอรี่ครับ ออกรวงแล้ว เดี๋ยวเมล็ดนี้เดี๋ยวจะเก็บไปทำพันธุ์ต่อนะครับ ผักบุ้งก็เออก็ยังแบบดงยังเป็น ยังสวยอยู่นะครับ นี่รดน้ำผักนะครับตอนเช้า ห่างหายไปนานนะครับ เกือบอาทิตย์นะครับผมไม่ได้ ก็จะได้กลับ <laughs> รอโคตรนานก็จะได้กลับ คิดถึงต้นไม้แทบแย่ครับ บางอย่างก็ว่าจะถอนทิ้งนะครับมันไม่ได้ปลูกมันไม่ได้อะไรแต่ว่า บางอย่างก็เก็บไว้อยู่ครับ โอ้บางอย่างก็ ให้คนอื่นดูแลให้ก็บางทีก็ช่วยไม่ทั่วถึงครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเรา ทำให้มันดีๆนะครับ มีหญ้าเนเปียหญ้าอะไรก็โต สูงเลยครับ แล้วรอโตนี่ครับเดี๋ยวจะตัด ท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับ ไปปลูกที่บ้านนะครับ นะครับ ข้าวออกรวงแล้ว นี่ก็ข้าวนั่นก็ข้าวนั่นก็ข้าวรวมหมดเลยครับโอ้โหปลูก ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาปลูกไว้อย่างเงี้ยไปมาก็ เอามาปลูกไว้ครับ นี่ผักบุ้งออกดอกเดี๋ยวเก็บเม็ด ครับเดี๋ยวเราเตรียมเก็บเม็ด ปุ๋ยพวกนี้ก็เดี๋ยวผมเอาไป เอ่อใส่ต้นไม้ที่บ้านนครพนมครับ นี่พริกครับพริกข้างในอยู่ข้างในนะครับดาวขาวๆเห็นไหมครับ นั่นแหละครับพริก มันมองไม่เห็นนะพอดีไอ้นี่อยู่ นะครับพริก ต้นพวกนี้มันขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวเต็มเราจะตัดนะครับ เงินแหนแหนเลี้ยงไว้ ในอนาคตว่าจะเอาหอยมาเลี้ยง ลองเอาหอยขมหอยโข่งอะไรมาเลี้ยงดูครับ ก็เลยเพาะแหนไว้ทำมันแหนไว้ครับ ทำจอกทำแหนไว้ ในอนาคตในอนาคตนี่เอามาลองนี่จะมาลองเลี้ยง สักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อการศึกษาเพราะว่าถ้าไปอยู่บ่อไปอยู่บ้านจริงๆอ่ะจะได้ ทำง่ายๆครับ ที่ถ่ายไม่เห็นหน้านี่แบบไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะที่ผมถือกล้องอีกมือนึงถือกล้องครับแล้วก็อีกมือนึงก็ ไอเนี่ยรดน้ำครับแล้วก็แถมก็แถมอย่างนี้อีก ถ่ายหน้าเบี้ยวหน้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ่ายกล้องหน้าครับก็เลยไม่ค่อยใช้กล้องหน้าเดี๋ยวมีโอกาสจะทำให้คลิปให้เห็นหน้านะครับ แต่ช่วงนี้ ดูแบบอย่างนี้ไปก่อนดู ภาพแล้วก็ดูเสียงประกอบไปก่อนนะครับ นี่ครับต้นไม้ที่เราปลูกเราก็แบบว่าอยากดูแลอยากรักษาให้เขาแบบ เจริญเติบโตให้เขา อยู่ดีกินดีครับ เข้าใจแล้วแต่บางทีก็ติดงานมีมีงานไปงานเงี้ยครับ อืมมันก็ต้อง มีบ้าง มีตายมีอะไรบ้าง ก็ต้องทำใจเป็นเกษตรกรเป็นอะไรก็ต้องทำใจอยู่นิดๆหน่อยๆครับ แบบไปไปงานไปอะไรเงี้ย ต้นไม้ ตายบ้างอะไรบ้างครับ บางอย่างก็ตายบางอย่างก็รอดอย่างเงี้ย ทำต้องทำใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีแบบปลูกได้ยังมี มีดีมี มีได้มีเสียครับมีเสียมีได้แล้วนี่ก็ยังมีข้าวมีอะไรออกมาให้ครับ มีข้าวมีอะไรออกมาให้มีอ้อยมีอะไร ลูกฟิก ฟิกอันนี้ไม่รู้ครับเป็นอะไรอยู่ดีก็ใบเหลืองแล้วก็ อยู่ก็ ไม่นี่ครับ ไม่แน่ใจเป็นอะไรครับ แต่ก็รักษาจะรักษาตามอาการนะครับไม่แน่ก็ใบเหลืองเฉยๆแล้วก็รวงกิ่งเขาก็โตขึ้นมาเขาโตขึ้นนะครับเนี่ย พูดถึงก็โตขึ้น ยอดเขาก็แตก อะไรก็แตกครับ โหข้าวออกรวงเยอะมากครับหลายรวงเลย เมล็ดนี้เดี๋ยวจะเก็บไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆครับว่าทำอะไรบ้าง กล้องขอโทษที่ไม่โฟกัสบางทีก็นี่ครับ เนี่ยเราใช้เป็นไม้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวไปให้ไส้เดือนกินครับเก็บกัน วันนี้พูดคุยด้วยครับ อยากจะบอกคนว่า ใครที่ปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ได้ไปนู่นไปนี่เราจะเข้าใจนะครับว่า ทำไมเราถึงไม่อยากไปนู่นไปนี่เพราะว่าแบบต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลใช่ไหมครับ เดี๋ยว กะเพราพวกนี้เดี๋ยวจับแยกค่อยแยกเอาออกครับแต่หญ้าพวกอะไรเดี๋ยวค่อยมาถอนทิ้งครับถอนทิ้งเอาไปไว้ที่อื่น เงี้ย ปุ๋ยก็ขนเอาไว้ขนกลับบ้านครับ ไว้ไปรดต้นไม้ที่บ้านรดสวนที่บ้านครับ ไอ้ที่ผมถ่ายลงเฟซนะไม่ใช่สวนผมนะครับที่มะม่วงอะไรคนสวนของปู่ครับที่สิงห์บุรีครับ ปู่ที่เป็นญาติครับ ไปสวนแกก็เลยไปเก็บมาครับ ว่าเก็บมาเอาไปกินอะไรเงี้ย ก็แบบว่า เอาให้ดูก่อนครับว่าผมมาชอบอะไร อ่าเอาให้ดูก่อนว่าผมชอบแนวไหนชีวิตยังไง อย่างเงี้ย โอ้โห ดูต้นไม้ เศษใบไม้เศษอะไรเต็มเลยครับ ต้องคอยเก็บ แบบว่าไม่ให้มันรกเนี่ยก็ต้องเก็บ กวาดนิดหน่อยๆเข้าใจตามอายุไขนะครับผักมันโตมันแก่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เรา ไปบังคับให้มันนั่นไม่ได้มันก็ต้องเหลืองอะไรบ้างครับ ดูเหลือง อาจจะโดนอันนี้อาจจะโดนแมงหรืออะไรหรือเป็นโรคครับ ตามอาการนะครับก็รักษาตามอาการ เราค่อยเอาปุ๋ยบำรุงตอนนี้ครึ่งกลับมายังไม่อยากใส่อะไร เดี๋ยวตายอีกครับ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาใบไม้นี่ไป ไปเก็บ เก็บกู้อันนี้เก็บกู้เก็บกู้เก็บใบไม้กัน เก็บไม้กันนะครับ พวกแห้งๆเนี่ยแห้งๆเนี่ยครับ เก็บไปให้ไส้เดือนนะครับไส้เดือนชอบนะครับ อากาศก็แบบว่าไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่อะเช้าก็จริงแต่ว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกเงี้ยครับ เข้าใจครับในเมืองเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่อยากอยู่ในเมืองด้วย อากาศไม่ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดินเข้า ไก่ไก่ไก่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม ดีดีเลี้ยงดีๆครับ ไปอุทัยชัยนาทอันก็เห็นหลายอย่างครับ ก็ไม่ได้ทำบางทีก็อยากทำคลิปให้ดูแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ทำครับ อะไรไม่เอื้อเลยเอื้ออำนวยให้ผมเลย เดี๋ยว เด็ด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 ให้ไก่กิน นะครับ นี่ ตะเคียนเดี๋ยวอันนี้เตรียมไปปลูกที่บ้านนะครับยกถุงไปเลยอย่างเงี้ย เด็ดไอ้นี่ให้ไก่กันครับ บางคนอยากให้ทำคลิปยาวๆก็อันนี้ก็ยาว <laughs> ทำให้ยาวๆวันนี้พูดคุย พาดูสถานการณ์ว่าอัปเดตสวนเนี่ยว่าสถานการณ์ปกติตอนเนี้ยตอนเนี้ยสถานการณ์ตอนเนี้ยเป็นยังไงครับ ก็พูดคุยกันไปด้วยครับก็ยาวๆฟังกันหน่อยยาวๆนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ค่อยชอบฟังอะไรยาวๆก็กด เลื่อนผ่านไปก็ได้ครับแต่ใครชอบฟังชอบดูอะอาจดูก็หยุดดูกันก็ได้ครับ ผมก็อยากจะพูดอยู่บางที นี่น้องหมาครับน้องหมาที่บ้านผมเลี้ยงไว้ มีสามตัวครับแม่ตัวใหญ่บีเกิลครับ อันนี้ตัวชิวาวาชิวาวาสองบีเกิลหนึ่งครับนี่ ตัว นี่ล่าสุดนี้เอาอาหารให้ไก่ เอายาเนเปียให้ไก่กิน เขาชอบมากครับ เรื่องนี้ถามว่าเคยมีปัญหาไหมก็เคยมีครับ คนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเอาจริงเพราะถ้าไปฟ้องเนี้ย เอาจริงก็สิทธิสิทธิบ้านใครบ้านมันนะมันไม่ได้แบบว่าต้องมายุ่งวุ่นวายกันเนี้ย เข้าใจแหละว่ามันไม่เหมาะแต่ว่าเออก็จะให้เลี้ยงไปแล้วอ่ะจะให้ฆ่ามันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆ แต่อย่างว่าคนไม่เข้าใจอธิบายให้ตายเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีครับ ผมถึงไม่อยากอยู่ในเมืองสาเหตุนี้แหละครับอยู่กับพวกอย่างเงี้ย บางทีก็พูดยาก ปวดหัวด้วยพูดกับพวกนี้ อธิบายไปก็ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรจบมหกผมก็ไปผมไม่อยู่อะ ไม่อยู่เพื่อ อะไร เพราะมันดักดานเงี้ยไม่ชอบอยู่ชีวิตแบบใช้ชีวิตดักดานเงี้ย โหคิดถึงมากเลยไส้เดือนน่ะ เป็นห่วงมากเลยเนี่ย ผมบอกให้ผมห่วงอะไรผมไม่ห่วงต้นไม้เท่าไหร่ถ้าไม่เท่าไส้เดือนหรอก แบบว่ากลัวเขาหนีกลัวเขาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา เราจะเนี่ยเราจะเอา เนี่ยไส้เดือนอัปเดตล่าสุดนะครับนี่ ไส้เดือน ไส้เดือน เอ เอฟ บูครับ เอ เอฟ กับ บู เดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีหลังนะครับว่า พันธุ์ไหนเป็นอยู่ยังไงแล้วตอนเนี้ยมีอะไรบ้างครับ ไปแยกไปเป็นสายพันธุ์นะครับอันนี้อยู่ยังเลี้ยงรวมกันอยู่นะครับ ยังเลี้ยงรวมกันอยู่ครับ ยังเลี้ยงรวมกันอยู่ครับ แต่ก็ยังดีกลับมาก็ยังอยู่ครบ ครับไม่ตายไม่หายไปไหนเยอะ อันนี้คุยดูเคลียร์ดูครับว่าแบบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเอาใบไม้ให้กินครับ ไม่เติมอาหารเติมอะไรลงไปเลยครับ เน้นใบไม้พวกเศษผักอะไรเงี้ยครับ น้องหมามากวนแล้วน้องหมามากวน อันนี้ เอ เอฟ Blue นะครับ เอ เอฟ Blue กบ ให้กบใบเศษใบไม้ในบ้านนะครับเก็บมาให้ไส้เดือนกินได้ครับ แบบบางทีที่ห่วงไส้เดือนนี่ไม่ให้เราต้องแบบว่า มันนั่งระแวงว่า มันจะหนีมันชอบหนีครับไม่รู้เป็นอะไร นี่ เอ เอฟ Blue สไปไทเกอร์ มูลไส้เดือนได้ยังถามถ้าถามมึงเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะมันยังไม่แห้ง จะไปร่อนเลยไม่ได้ครับตัวไส้เดือน ก็ยังอยู่ในนี้ ไม่เป็นไรเลี้ยงไม่ได้ว่า จะเอามูล ไส้เดือนครับจะเอาว่าจะเอาพันธุ์จะเอาลูกมันครับจะเอาลูกไส้เดือนครับ ไปขยายต่ออย่างเงี้ยครับเนี่ย ไทเกอร์ครับไทเกอร์ ตัวเขาจะไม่ยาวมากครับไทเกอร์โอ้โห เต็มเลยครับ โคตรคิดถึง <laughs> โคตรคิดถึงเลยสั่งข้าวโพดนี่สั่งข้าวโพดครับให้ ไส้เดือนกิน กินกินไม่หมดอีกแล้วเนี่ย น่าจะดีครับเป็นอาหารที่ยังดีครับ ใบไม้เติมหน่อยไปนิดหน่อยครับ พูดถึงอาหารครับก็จะบอกว่าจะเติมเยอะนะครับ เติมแบบไม่ต้องเต็มก็ได้ครับ เอาแค่พอดีครับพอดีพอดีครับ อันนี้ก็ แน่ใจ แต่ปกติไม่น่า ถ้าเป็นไทเกอร์ตัวไม่ยาวขนาดนี้จะเป็นพวก เอ เอฟ พวกอะไรมันหลบกับลงมาเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ยังอยู่ใน เอ่อที่เราเลี้ยงไว้ครับ ก็ไม่เป็นไร นี่ก็เปลือกมะม่วงครับนี่ มาให้มันกินครับมันก็ยังกินอยู่ ข้อเสียมันกินช้าไปหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ยังดีที่มีผลิตผลเล็กๆน้อยๆให้เรานะครับนี่เล็กๆน้อยๆนะครับในเล็กๆน้อยๆลูกไทเกอร์ นะครับเนี่ยลูกไทเกอร์นะครับ อยู่บนนิ้วผมแบบ รอเป็นรอมาเก็บเกี่ยวลูกไทเกอร์นะครับเนี่ยมาอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างยังดียังอยู่ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะผมต้องไปทำงานอื่นต่อ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ